สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดถ้ำแก้ว อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้ กำลังเทปูน หล่อพระอุปคุตนะครับ โดยพระอาจารย์ฟ้างหน่อแก้วพุทธภูมิ และก็ พระอาจารย์สันติ จันทสาโรครับ เจ้าอาวาสวัดถ้ำแก้วนะครับ แล้วก็ท่านขุนไกรแห่งเมืองภูสิงห์นะครับ แล้วก็ คุณแม่นะครับ คุณแม่นางคู่ใจครับ แม่นางอ้วน บุญหลายครับ มาดูมวลสารนะครับที่บรรจุ
ไม่ถึงเสียนนะ
ยังไม่ถึง
ใส่ใส่ขึ้นขึ้น
ส่องดูส่องดูเด้อ
ไม่ถึงง่ายหรอกเอาแบตมา
ครับแบบ
ไม่ถึงเสียนเด้อ
อืมได้ได้
เทไปเทมาหอดลูกตาเลย
<laughs>
จบขึ้นเลย
ไม่ต้องมีเสียนด้วยว่าเสียนมีแล้ว แค่ไหล
ถึงนมนะ
นี่คือหน้าตา อ่า
ไม่ได้เลยเลย
มาวับนะครับ
ทองคำดิบ ตัวขนมนะ
อืม อันเดียวกันนี่ เนี่ยก้นไส้แตกๆนิด
พอเลยนะดูก่อน
ให้ดูก่อนให้ดูก่อน
เสียจังหวะเลยอ้าว
ดูก่อน
ฮะ
ใกล้จะเต็มแล้ว
ใช่จะเต็มแล้ว
ใส่ใส่สารให้หมดมวลสารให้หมดก่อนครับแล้วก็เขย่า
เดี๋ยวก็ให้ได้แล้วมั้ง
ฮะ มวลสาร
พยายามแย่มวลสารมาทาง มาทางนี้นะครับอย่าให้ไปทางแขน เพราะว่าเรา จะแต่งแขนใหม่อยู่
โอ้สี่แผ่น ปูนเหลือเยอะเลย
ครับเดี๋ยวไปเทตรงนู้นครับ
มันมีองค์ปู่อยู่เดี๋ยวจะองค์ปู่มาเท
เออปู
องค์องค์
เทปูน้อย
ภูขาวอู้ได้เทภูเขาด้วยดีใจจัง
เตรียมไว้แล้วเพราะว่าสดินออม
อืม เกิดคาดนะครับ
มันเทได้นิดเดียวนี่
เท
ครึ่งคู่มั่งดูดิ
ลงไปประมาณครึ่งคุ
พูดถึงครึ่งคู่เลยบางทีแบบท่านท่านดูดิ
ครึ่งคุ หยอดหยอด หยอดหยอดเอา
อ่ะ มันจะเต็มนี่นิดเดียว
มาเต็ม มวลสารหลวงพ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวรอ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  ให้เยอะอยู่นะ
ปูนปูนเทขึ้นมาก่อนก็ได้ เทตักน้อยๆก็พอนะมันเทยากนะ มันจะเต็มแล้ว
เต็มแล้วล่ะ
เอาองค์ปู่มาที่
ตักกระตรง เป็นน้ำๆนะพี่คนไกล ตักกระตรงเป็นน้ำๆให้เพิ่นนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาภารกิจต้องตั้งกันเด็ก
เพิ่นจะ อืมเพิ่น เพิ่นสิหยอดแค่บ่หลายดอกแนมเพิ่นบอก
เอาอะไรมาใส่ใส่มัน
เอากลวยกลวยมาใส่บ่ เทเรื่องเทหน่อยเดียว
เออ
นิดเดียว
และ
เออหน่อยเดียวถ้วยหนึ่ง
กดมวลสารเข้าไป
ถ้วยเดียวพอดิ
กับ สายฟ้าลงไปพอดี
กินแล้ว
ใส่ไปแล้วครับ ใส่แล้วเพชรประกายเพชรประกายฟ้าใส่ไปแล้ว เขี้ยวแก้วหนุมานก็ใส่ไปแล้ว
เอาองค์ปูอยู่หันกรอกน้ำมาหน่อย ปูนเหลือ